สวัสดีครับจากเพจ อะโวคาโด้ ทูโฮม นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากต้นที่เป็นโรคนะครับอ่าแล้วก็เราก็รักษา จนติดใบอ่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ใบเริ่มแก่แล้ว แล้วตอนนี้นะครับ เราจะทำให้เขาติดผลนะครับ แล้วก็จะต้องตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งกันนะครับ ลุงรันขอ กรรไกรครับ ต้นนี้นะครับเป็นโรคตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ ลุงรันเปิดกิ่งข้างในเลยครับ กิ่งข้างในอ่ากิ่งเล็กๆข้างในตัดออกให้หมดเลย นะครับ เราก็จะเปิดกิ่งข้างในก่อนนะครับ ให้เห็นโครงสร้างนะครับ ถ้าเราจะเริ่มตัดแต่งกิ่งให้เขาติดผลนะครับนี่ ตัดกิ่งข้างในเลยนะครับ กิ่งที่ไม่โดนแดดนะครับ เราไล่เลาะออกให้หมดเลยนะครับ นะ นี่นะครับ เลาะให้เห็นเปิดโครงสร้างข้างในก่อนนะครับ อันดับแรกเลย นะครับ กิ่งไหนที่ บังโครงสร้างข้างในนะครับ เราเลาะออกให้หมดเลยนะครับ นะไล่ตัดไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ลุงรันตัดนะครับ นี่
นี่ออกเนาะ
ออกเลยครับ อ่าเราเปิดโครงสร้างก่อนนะครับ ถ้างั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นโครงสร้างนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราทำใบไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำเปิดโครงสร้างให้เห็นโคนต้นก่อนนะทีนี้เราเห็นลำต้นแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะซอยใบไหนที่ไม่โดนแสงแดดนะครับ เราเลาะออกให้หมดเลยนะครับ นะ นี่ก็ดูนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะมีฝั่งซ้ายข้างหนึ่งฝั่งขวา ข้างหนึ่งนะครับ เราก็ไล่เลาะออกนะครับนี่กิ่งไหนที่ไม่โดนนะครับ คือเขาจะไปแย่งสารอาหาร กิ่งที่โดนใบนะครับ ดังนั้น เราก็เลาะออกให้หมดนะครับ กิ่งพวกนี้นะครับ เราไปทิ้งที่อื่นนะครับ เราจะไม่สุมไว้ที่โคนต้นนะครับ นะฮะ นี่ต้นที่โดนโรคนะครับ เกือบตายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ฟื้นขึ้นมาละ เราก็เริ่มตัดแต่งได้แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนกรกฎานะครับ ก็เดี๋ยวฝนอีกยาวอยู่นะครับ ดังนั้นก็ตัดแต่งเพื่อที่จะ ให้ติดผล นะครับ เพื่อที่จะให้ติดผล อ่าเราก็ทำใบไว้นะครับทำใบให้แบบ สะสมอาหารนะครับ ใบอย่างชุดไหนที่มันหนาเกินไปนะครับ หรือกิ่งแห้งอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยเราก็ต้องเอาออกนะครับนี่อย่าไปเด็ดอย่างนี้นะครับ เน้นเน้นตัดเอานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉีกเป็นแผลอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะลามเข้าต้นนะครับ แล้วก็ยังต้องเอ่อกันเชื้อราอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ส่วนมากอะโวคาโดไม่ค่อยทนเชื้อราเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเยอะนะครับ ใบที่มันหนาๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ลุงเขาซอยออกให้หมดนะครับ นะ เนี่ยใบอย่างกระโดงตรงนั้นเราตัดไปทีหนึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอีกนะครับเราก็ตัดได้นะครับอ่าเราเอาแค่สูง ไม่เกินสามเมตรนะครับหรือสองเมตรครึ่งก็พอก็ได้นะครับอ่าสูงมากเกินไปมันดูแลยากครับได้ครับตัดกระโดงได้เลย อ่ากระโดงอันโดดๆที่มันสูงสุดนะครับตัดได้เลยครับ อ่าเนาะเนี่ยแต่เดี๋ยวกิ่งข้างล่างนี่มันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอย่างช่วงหน้าฝนเราใส่ปุ๋ยนะครับยังไงเขาก็แตกนะครับนี่อ่ากระโดงข้างบนลุงตัดไปแล้วนะครับนะ นี่นะครับอ่าพวกเนี้ย เนี่ยยังเป็นใบอ่อนบางคนเสียดายนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวเขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับนะ อ่า ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีปัญหานะครับหลังจากนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับสลับกับปุ๋ย อินทรีย์นะครับทุกๆหนึ่งเดือนแล้วก็ พ่นแคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอน ฮอร์โมนสาหร่ายนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางใบก็ได้นะครับหรือแมกนีเซียมก็ได้นะครับก็จะช่วยให้ต้นเขียวแข็งแรงนะครับฮอร์โมนจิบเบอเรลลินอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็จะกันเชื้อรานะครับเชื้อราก็จะมีคาร์เบนดาซิมเฮกซาโคนาโซลนะครับแล้วก็เทอราคอนะครับเราก็จะราด ทุกๆสามถึงหกเดือนนะครับนะเนี่ยพอเปิดโครงสร้างเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกนะครับก็ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เลาะแค่ข้างในออกนะครับ อันไหนที่มันโดนไม่โดนแสงเนี่ยอันนี้เอ่อขอโทษทีครับเมื่อกี้โทรศัพท์ร้อนนะครับคลิปก็เลยตัดไปนะครับทีนี้เราตัดแต่งเรียบร้อยนะครับเห็นไหมโครงสร้างก็จะเปิดด้านล่างนะครับก็จะกันพวกเชื้อราด้วยนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับนี่ก็ใบก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็ ปรุงแสงได้ทั้งต้นนะครับนะหลังจากนี้เราจะใส่ปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดสลับกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับไปจนถึงเดือนพฤศจิกา แล้วก็ทางใบเราจะพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับย้ายขาดนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ แมกนีเซียมพ่นได้นะครับจิบเบอเรลลินพ่นได้นะครับแล้วก็การเชื้อราก็จะมีคาร์เบนดาซิมเฮกซาโคนาโซลนะครับแล้วก็ พิโพนิลก็ได้นะครับ แล้วก็แมลงนะครับก็ มี ยาพื้นๆได้หมดนะครับอัลฟาไซเปอร์เมทรินนะครับ เมโทมิลเอ่อไม่ใช่เมโทมิลเอ่อคาบาริลนะครับนะ นี่ก็ได้หมดนะครับทีนี้ต้นก็จะพร้อมที่จะติดผลให้ภายใน ปีหน้าแล้วนะครับอ่าแล้วก็ช่วงปลายปีนะครับเปลี่ยนเป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับทางใบพ่นสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดผสมแคลเซียมโบรอนนะครับผสมฮอร์โมนสาหร่ายนะครับก็จะเป็นตัวกระตุ้นการแตกยอดออกมานะครับนะใครมีปัญหาด้านไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเก้า น้องตัวนะครับ ดูว่าผลผลิตเป็นไงครับว่าสวยๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ทำตามสูตรที่เราแนะนำไว้นะครับนี่ต้นก็จะไม่สูงมากนะครับ เก็บเกี่ยวได้ง่ายนะครับนะเราจะไม่ให้สูงเกินสามเมตรนะครับ ถ้าสูงเกินไปนะครับ เราก็จะดูแลได้ยากนะครับ นี่ข้างล่างก็มีนี่สวยๆเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นพันธุ์พิงเคอร์ตันนะครับ พอดีลูกค้าชอบสายพันธุ์แฮสนะครับ แต่ว่าเขาอยู่ในที่ราบนะครับ ก็เลยต้องปลูกเป็นสายพันธุ์นี้แทนนะครับนะเนี่ยผิวจะมันๆสวยๆอย่างนี้เลย ถ้าทำตามคุณภาพที่เราแจ้งไปนะครับนะ แต่ตอนนี้ก็ใบมันจะค่อนข้างเยอะนะครับอ่าใบจะค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวค่อยไปซอยใบเอาช่วงที่เราหลังเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ เราก็จะให้คุณลุงตัดแต่งนะครับนี่ ดกๆเลยนะครับนะ นี่นะครับ เรามาดูตั้งแต่ต้นนี้ยังเป็นดอกอยู่เลยนะ นี่พอพอพอมีโบลอนแล้วนะครับ มันก็ช่วยให้ดกขึ้นนะครับ แล้วก็สะสมอาหารขั้วก็จะเหนียวแข็งแรงนะครับนะแคลเซียมโบลอนสำคัญมากๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวนะครับ ปัจจัยอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับนะสายพันธุ์บูธก็ ติดอยู่นะ ลูกใหญ่อยู่นะ ใช่ไหมลุงนี่นะครับนี่อันนี้พันธุ์บูธนะครับ นี่ นะครับลูกใหญ่แล้วนะครับ มาตอนนั้นยังเป็นลูกเล็กอยู่เลยนะครับ นะก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่หลายลูกด้วยนะครับนะนะครับ ใครมีปัญหาด้านไหนสอบถามกันเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า คุณตัวนะครับนี่ ต้นที่เป็นโรคนะครับนี่ ต้นนี้เป็นโรคนะครับ ก็หายละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ตัดแต่งกิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับนะ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ